เท่าไหร่หรอกแต่มันก็โอเค
สวัสดีค่ะ yui in lund นะคะ วันนี้ก็มาเก็บเห็ดค่ะ ตอนนี้ก็เจอคันตาเลนนะคะ อย่างที่เห็น อันนี้มันขึ้นแล้ว ตอนนี้ก็เดือนอะไรนะ เดือนมิถุนาวันนี้วันที่ 13 มิถุนาค่ะ เรามาเก็บเห็ดกัน พี่ไก่ก็จัดการถ่ายรูป
ถ่ายไปทำไมเยอะแยะถ่าย
เป็น
ปี
อะไรนะ พี่ไก่เรียกว่าอะไรนะ
ซัมเมอร์คันตาเรล
ซัมเมอร์คันตาเลน อันนี้ก็ดอกใหญ่
พอสมควรนะ ถอนซะละ
โอ้สวยเชียว แต่ว่ามีหนอนแล้วอ่ะพี่
เราไม่กลัวเราแย่งนอนกินเป็นปกติ
นี่ก็ชื่อคันตาเลนนะคะ เป็นเห็ดที่เหมาะสำหรับมือใหม่ ที่เมืองไทยเขาเรียกเห็ดมันปู มันอันเดียวกันไหมพี่
ใช่จ้ะ
อันเดียวกันสีเหลืองๆแบบนี้นะคะ ผัดกับเนย อร่อย เราก็จะเก็บไป แบบนี้ ก็เก็บแล้วก็ปัดทำความสะอาดให้เรียบร้อย ก่อนที่จะใส่ตะกร้าเวลากลับไปบ้านแล้วจะได้ไม่ต้องมีงานเยอะนะคะ ก็ได้3ดอกน้อยๆ แล้วก็ตรงนู้นพี่ไก่ก็เจออีก ไปดูกัน เบลล่าคม มาดูเห็ด โอ้ เยอะเลย
เยอะเหรอ
นี่อีก
ก็เกิดนี่เองเบลล่าเบลล่าเก็บเห็ดแบบนางงามมากเลย
นิดนึงนะคะ เก็บเราไม่ได้บุกป่า
โยนโต๊ะ
ไม่ได้บุกป่าอะไรนะคะ ก็เดินไปตามถนนโล่งๆเรื่อยๆ เจอก็เก็บ ไม่เจอก็เฉยๆ ชิวๆ สบายๆ เป็นซัมเมอร์คันตาเลนนะคะ ดอกก็ยังไม่ใหญ่มาก เท่าที่เห็นอันนี้ ก็ได้มาเท่านี้แล้ว ก็จะให้ดูนะคะ เราก็เดินไปตามทางเรื่อยๆนะคะ เจอก็แวะเก็บ มันก็เป็นเห็ดสีเหลืองนะคะ ก็เห็นได้ค่อนข้างชัดเจนนะคะ นั่นพี่ไก่เจออีกแล้ว ใช่ไหม เหยียบด้วยท่าทาง
เหยียบสิ
<laughs> นี่ โอ้ยดอกใหญ่อยู่นะ มันแอบอยู่ ถือว่ามันขึ้นเร็วไหมพี่ปีเนี้ย
ธรรมดาค่ะตามสภาพอากาศ
โอ้ยนี่ขาใหญ่เป็นเห็ดคันตาเลนคู่ แล้วก็มี ดอกเล็ก ดอกเล็กเราก็เอานะคะ แล้วก็ตัดขาทิ้งนิดนึงแล้วก็เอาเศษทิ้งค่ะเห็ดนี่พี่ไก่ แหวกให้ดูแล้วเห็ดคันตาเลนนะคะที่บอกไปแล้วว่าเหมาะมากสำหรับมือใหม่อุ้ยเต็มเลยจริงๆด้วยโหโห
ยุ้ยเป็นบ้าไปแล้วค่ะ
โห <laughs> คือเยอะมากอ่ะไม่คิดว่าจะเจอเยอะขนาดนี้นะคะเพราะว่าก็มาเก็บเห็ดก็เตรียมตะกร้ามางั้นๆแหละ <laughs> เอามาเป็น props เล่นๆนี่เดี๋ยวพี่ไก่
นี่มันไม่ซัมเมอร์นะเนี่ย
เอาใส่ตะกร้าเลย มีมีดด้วยพี่
ไม่ใช้แรงงานผู้ใหญ่นะ
<laughs>
นู้นอีก
ไหน
นั่นแหละทั้งแถบเลย
เอ้ยจริงด้วย เยอะมาก
เก็บสิถ่ายไม่ได้
อุ้ยถึงนี่ด้วยอุ้ยอันนี้เนี่ยอุ้ย จริงด้วยพี่ไก่แบบว่า ยาวมาก
ตรงนั้นอ่ะพี่ก็ทำโพสต์สองแผ่น
มาถึงตรงนี้ความยาวเท่าไหร่เนี่ยจากหนูถึงพี่ไก่
15-20 เมตรนะ
15 หรือ 20 เมตรนะคะยาวมาก ก็ เดี๋ยวไปช่วยพี่ไก่เก็บก่อน มันก็ซ่อนอยู่ในหญ้านะคะเห็นเหลืองๆนี่เห็นไหม อาจจะเวียนหัวนิดนึงเพราะว่าเราวิ่งเพราะว่าเราตื่นเต้น โอ้ยดูอันนี้กระจุกใหญ่มาก
ยังไม่มีใครมาเจอไงล่ะเนาะ
ใช่มันอาจจะเป็นว่าเมื่อวันไหนนะฝนมันตกอ่ะ
วันนี้
วันพุธ เมื่อวันพุธฝนตก ฝนตกเยอะพอสมควรแล้วก็วันนี้วันศุกร์
เมื่อเช้าก็ตก 2 ชั่วโมง
มันก็เลย ขึ้น เยอะโอเคช่วยพี่ไก่เก็บก่อนนะคะ
เสร็จแล้วก็ช่วยเก็บสิ
โหดอกใหญ่มากอะมันยังเรียก summer อีกเหรอขนาดนี้พี่
ก็มันยังไม่ höst เนาะ
หนูคิดว่า summer จะแบบว่าเป็น
ดอกตูมๆแข็งๆใช่ไหม
ตะปุ่ม ตุมๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตรงนี้มันชื้นไงคะมอสมันหนาหนา
แล้วก็มีหญ้าคุมด้วย
แหวกเข้าไป
เอาหมดพี่ไก่ทำ หักไว้เราก็เก็บคืน
พี่นึกถึงสามีพี่เพราะเขาเก็บเร็ว
<laughs> แต่พี่ไก่จะเอาไปทำอะไรกินนะที่พี่ไก่บอก
ทำ toast ค่ะเห็ดย่างขนมปังปิ้งแล้วก็เอา เห็ดมาผัดกับเนยโรยเกลือนิดนึงพริกไทยหน่อยนึงเอาครีมลงไปกวนๆก็วางบน
เกรดเดย์เหรอ
ยะ แล้วก็เอา เห็ดวางบนขนมปังเป็นคันตาเรล toast
ตอนนั้นจังหวะนี้เห็ดคงเละแล้วเพราะเมื่อกี้นี้เบลล่า <laughs> นอนกลิ้ง
นั่นน่ะเหยียบแล้วเต็มอุ้งเท้าแล้วค่ะ
เหยียบเอ้ย เต็ม
ช่วยไม่ได้
เบลล่านั่งลงลูก
เป็นล่ามา
<laughs> ไปทางไหนต่อพี่ไก่ ตอนนี้ก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ ดูไปเรื่อยๆตามทางนะคะ ก็เขาไม่ให้เอา รถเข้ามานะคะ ก็จอดรถไว้ ข้างนอกๆหน่อย แล้วก็เดินเข้ามาเรื่อยๆค่ะ รอบๆป่านะคะ ก็ พี่ไก่เขาก็มีขุมทรัพย์ของเขานะคะ ก็มุ่งหน้ามาขุมทรัพย์อย่างเดียว ไม่ต้องเดินหาอะไรมาก ดิ่งตรงมาขุมทรัพย์อย่างเดียวเลย แล้วก็ตัด รากมันตัดตรงนี้มันออก มันจะได้ไม่ไปเปื้อนเห็ดข้างใน ตะกร้า แล้วก็ ปัดๆสักหน่อยนึง ตอนนี้ก็อากาศกำลังดีนะคะ ลมโชยเบาๆ แดดออก เดี๋ยวไปพี่เดี๋ยว ค่ะ ตอนนี้พี่ไก่ก็เจออีกแล้วตรงข้างหน้า เดี๋ยวก็จะรีบทอง
ขุมไปดู
นะคะซัมเมอร์คันตาเลน
เหลืองอร่อย
เหลืองอลาม เยอะมากดูได้ สุดยอดแล้ว
โอ้ยดอก
พี่ไก่บอกว่าดอกขนาดนี้กำลังอร่อยแล้วผัดแล้วก็ไม่แฉะ แล้วก็
ไม่เหม็น
กลิ่นไม่แรงมากนะคะสำหรับบางคนที่ ไม่ชอบที่มันกลิ่นของมันอะไรแบบนี้นะคะ ก็บางดอกนะคะ ถึงว่าจะดอกเล็กๆ แต่พอถอนออกมานะคะอวบมาก สวยงามนะคะ อันนี้ ก็เมื่อกี้ฝนตกกะว่าจะรีบเดินกลับบ้านกันก็เปลี่ยนใจซะแล้วนะจังหวะนี้ นะคะ ก็เป็นอย่างนี้นะคะ ก็กำลังอ่อนนะคะ กำลังน่ากิน เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อน แต่ตอนนี้มีอารมณ์ว่าสวยเลือกได้นะคะ เลิกเก็บแต่ดอกสวยๆ แล้วก็มีบ่นเล็กน้อยว่าเยอะแยะไปหมดเลย
โอ้ยดอกเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ เยอะไปหมดเลยอ่ะ
สนุกสนานอะ เล็กๆน้อยๆ เก็บหมด
นี่ตั้งใจจะเดินออกนะทางออก
ชอบ ใช่กำลังจะเดินออกจากกลับไปขึ้นรถยนต์ แล้วก็จะไปหาอะไรกินกันระหว่างทางกลับบ้าน ก็ ต้องแวะซะหน่อย นี่เห็นไหม ได้เป็นกองแล้ว
ข้างล่าง
พี่แกบอกจะไปทำอะไรนะ ขนมปัง2แผ่น ตอนนี้ได้10แผ่นแล้วมั้งเนี่ย
12 แผ่นละ
<laughs> โอเคค่ะ ก็เดินมาทั่วป่าแล้วนะคะ ก็จะให้ดูว่าได้มาเท่าไหร่นะคะ ก็ได้ประมาณนี้ อย่างที่เห็นนะคะ ก็มีทั้งดอกเล็กและดอกใหญ่นะคะ เยอะ แต่สักกี่ขนมปังกี่แผ่นพี่ไก่
สองแถว
สองแถว นะคะ คันตาเรน ค่ะ ก็จบแค่นี้นะคะสำหรับ ที่วิดีโอที่พามาเก็บคันตาเรลในช่วงซัมเมอร์ค่ะ ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเช่นเดิมค่ะ สวัสดีค่ะ